โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัว High Sierra Public Beta นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น Public Beta ถ้า Live อยู่แล้วมันตัดไปเนี่ยก็คือตามนั้นนะคะ <laughs> ก็คืออาจจะค้างอาจจะเด้งได้เนาะ โอเค นี่ขอเช็ค Live นิดนึง สวัสดีค่ะน้องอาร์ม โอเคค่ะ โอเค ก็คือเดี๋ยวนิดหน่อยจะลองเล่นให้ดูแล้วก็ ให้รู้ด้วยว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจากตัว Sierra ที่เราใช้กันอยู่บ้าง ซึ่งต้องบอกว่าตัวที่หน่อย test เนี่ยมันเป็นตัว Public Beta นะคะ คือเป็นตัวทดลองที่ปล่อยออกมา ก่อนจะดีกว่าตัว Beta นิดนึง แต่ว่าก็ไม่แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปดาวน์โหลดอันนี้นิดหน่อยแค่ test ให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มันแตกต่างจาก ตรงไหนยังไงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะ คือถ้าอยากลองลงนะคะ ก็แบ่ง partition อันนี้นิดหน่อยแบ่ง partition ก็คือฝั่ง Sierra ที่ใช้งานอยู่เนี่ยก็ยังอยู่ แล้วก็แบ่งมาอีก partition หนึ่งเหมือนสมัยตอนที่เราใช้ Windows เราใช้ได้ C ได้ D แบบเนี้ยนะคะ ก็ แบ่งอีกได้หนึ่งเพื่อลง High Sierra ไว้ลองเล่น เพื่อที่จะเอามา Live ให้เพื่อนๆลองดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะคะ โอเค อันนี้ก็คือแบบ ใหม่ๆเลย จะเห็นได้ว่าอย่างแรกที่แปลกเลยก็คือตรงนี้นะคะ ตัว Mimo Live ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นนี่หน่อยใช้ Mimo Live เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นสีแดงเนาะ แต่พอเอาตัว Mimo Live มาลงในตัว High Sierra เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย ก็น่าจะติดบั๊กนิดนึง ตัว Mimo ก็อาจจะยังไม่ ได้อัปเดตนะคะ ซึ่งถามว่ามันแตกต่างจากตัว Sierra เดิมตรงไหน ถ้าพูดแบบโดยรวมคร่าวๆนะคะ ก็คือ มันไม่ถึงกับเป็น OS ใหม่ที่แตกต่างจาก Sierra เหมือนสมัยที่เราใช้ตัว OS เก่าๆ อย่างพวก Lion แล้วเปลี่ยนมาเป็นอันนู้นอันนี้อันนั้น แต่อันนี้มันเป็นการเหมือนเสริมประสิทธิภาพในส่วนของ Sierra ให้มันเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูในเว็บไซต์กันเลยก็ได้ อาจจะเห็นภาพมากขึ้นนะคะ เข้าเว็บ Apple ให้ ภาษาไทยด้วยจะได้ไม่ต้องแปล สวัสดีค่ะ คุณสราวุธ ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวหน่อยเลื่อนมาให้ดู High Sierra ก็คือถ้าสมมติว่าดู Live อยู่แล้วมันตัดไปนี่ก็คืออาจจะแบบติดบั๊กเครื่องค้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะลงตัวโปรแกรม Live เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ช้าพอสมควรนะคะ ช้าพอสมควร แป๊บนึงนะคะ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวอธิบายภาพรวมให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปดูในแต่ละโปรแกรมที่เขาบอกว่า มันดีขึ้นหรือมันปรับเปลี่ยนเนี่ย มันมีจริงไหมนะคะ มันมีจริงไหม อย่างแรกที่เขาจะเน้นเลยก็น่าจะเป็นในส่วนของระบบปฏิบัติการ การประมวลผลของกราฟิกของอะไรพวกนี้นะคะ ที่จะดีขึ้น หมายความว่า พูดง่ายๆก็คืออาจจะลื่นขึ้น ลื่นมากกว่าเดิม ดีกว่าเดิม นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของระบบไฟล์ ซึ่งต้องบอกว่าเท่าที่นิดหน่อยอ่านดูคร่าวๆนะคะ ระบบไฟล์หรือว่า สิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันมีความ คล้ายคลึงกันกับในส่วนของ iOS เป็นเหมือนเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกัน นะคะ อันนี้ก็อาจจะบอกว่ามีตัว มาตรฐานสำหรับวิดีโอที่ดีขึ้นนะคะ ที่ดีขึ้น อันนี้เราไม่พูดถึงแล้วกัน เอาที่มันสามารถจับต้องได้แล้วก็เห็นภาพดีกว่านะคะ อย่างอันแรกก็คือพวกแอป รูปภาพ แอปรูปภาพเนี่ยก็คือแอป Photo ที่เราใช้กันเนี่ย ซึ่งปกติมันก็แต่งรูปได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ใน High Sierra เนี่ย มันสามารถมีฟังก์ชันที่จะเห็นว่าถ้าใครที่แต่งรูปหรือเล่นเรื่องรูปภาพอยู่เนี่ย มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ adjust หรือว่าการปรับนู่นนี่นั่นที่เยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆ อันนี้ในเว็บ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ของจริงเป็นยังไง ก็คือเปิด Photo เลยนะคะ เปิด Photo ก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกอย่างเช่นแถบด้านข้าง เห็นไหมคะ แถบด้านข้างเนี่ยมีตัว โฟลเดอร์เพิ่มมากขึ้นให้เราเนี่ยได้ทำงานได้มากขึ้น อันนี้เดี๋ยวนิดหน่อยขอ not now ก่อน เรามาดูว่าจริงไหม อ๋อ ก็คือตอนแรกเนี่ย ถ้าใครใช้ Sierra อยู่ลองดูของตัวเองก็ได้นะคะ มันจะไม่มีคำว่าอัลบั้มพวกนี้ มันจะเป็นแบบ ไม่ใช่เป็นตัวโฟลเดอร์แล้วก็ใส่เข้าไป แต่อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาคือมันเป็นโฟลเดอร์แล้วเราสามารถใส่เข้าไปได้นะคะ ใส่เข้าไปได้ แล้วก็เมื่อกี้จะเป็นตัวแต่งรูปใช่ไหมคะ ไหนลองกดให้ดู edit ปุ๊บ อันนี้เป็นรูปที่แคปหน้าจอ จะเห็นเลยว่าถ้าใครที่ใช้ Mac อยู่นะคะ ลองดูตัว Sierra ของตัวเองว่า มันจะไม่มีเยอะขนาดนี้ ถ้าสำหรับคนแต่งภาพน่าจะโอเคนะคะ น่าจะโอเค มีตัว retouch ตัวเก่าอาจจะมีแต่คิดว่าไม่น่าจะมีในส่วนของไซส์ขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Red Eye มันสามารถแก้ไขข้างในได้อีก White Balance โอ้ ดีมากนะคะ ดีมาก ถ้าใครเป็นช่างภาพอาจจะโอเคเลยก็คือแค่แอป Photo ก็สามารถทำอะไรได้มากกว่าเดิม หมายความว่า ปกติเพื่อนๆช่างภาพก็อาจจะใช้โปรแกรมนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ แต่ถามว่า Photo ทำได้เท่าโปรแกรมที่มัน เต็มประสิทธิภาพไหมก็อาจจะไม่ แต่ก็ช่วยได้ดีขึ้นในระดับหนึ่ง นะคะแล้วก็มี คือนิดหน่อยเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เลยในเรื่องของภาพแสง เลยไม่สามารถแบบเปรียบเทียบให้ได้ แต่ก็เท่าที่ดูแล้วคือมันก็เยอะนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยนิดหน่อยไม่รู้เรื่องละค่ะ <laughs> รู้แค่ว่ามันทำได้เยอะอะ แต่ทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน น่าจะดีสำหรับเพื่อนๆที่ช่างภาพ โอเค ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไล่ดูกันต่อ อย่าลืมนะคะว่าถ้า Live ตัดไปก็คืออาจจะติดบั๊กค้างไป เพราะว่าตัว Mimo มันก็ยังไม่น่าจะรองรับใน High Sierra แต่ก็ดื้อลงมาก็ใช้งานได้นะคะ ใช้งานได้อยู่ อ๋อ แล้วก็มีในเรื่องของ Live Photo แต่พอดีนิดหน่อยยังไม่ได้ ดึงรูปเข้ามาในนี้นะคะ ก็คือ Live Photo เนี่ย ปกติเวลาเพื่อนๆ Live Photo ใช่ไหมคะ เราจะสามารถเลือกรูปแรกที่มันโชว์ได้ ซึ่งอันเนี้ยตัว Live Photo ตัวเนี้ยก็สามารถทำได้ ก็คือเป็นเหมือนการแก้ไขตัว Live Photo นะคะ คุณพาลิวุฒนะคะ ปีไหนที่ยังอัปเดตได้ คือตัวที่หน่อยใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวปี 2011 แล้วก็อัปเดตได้ปกติ แต่หน่อยไม่แน่ใจว่ารุ่นก่อนอันนี้อัปได้ไหมนะคะ เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูแล้วส่งลิงก์ให้คุณพาลิวุฒดีกว่า แต่ว่าอย่าเพิ่งอัพนะคะ กลัวว่าถ้าจะใช้จริงจังเนี่ยไม่แนะนำ แต่อันนี้นิดหน่อยอัพเพื่อเอามาให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไง มันโอเคไหม มันดี ขึ้นไหม มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ เดี๋ยวตัวถ้าเป็นตัวเต็มเข้ามาน่าจะเป็นปลายปี แล้วเดี๋ยวเรามา แจ้งกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะ ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นได้ด้วย อย่างเช่นอันนี้ Photoshop ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราดูกันอยู่ตรงนี้ ลองดูว่าจริงไหม อันนี้ Edit with นะคะ ก็คือทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นได้ แต่อันนี้เนี่ยหน่อยเพิ่งลงใหม่ยังไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรนะคะ แล้ว ก็จะมีในเรื่องของ Safari ก็คือจะมี option เพิ่มมากขึ้น อย่างอันเนี้ยที่ อันนี้คือมันบอกว่ามันจะไม่มีวิดีโออัตโนมัติ เรามาลองดูไหมคะว่า มันมีวิดีโออัตโนมัติไหม เราลองเล่น YouTube ซะหน่อย คือถ้าเขาบอกว่าตัววิดีโอเนี่ยเล่นอัตโนมัติไปได้เลยเนี่ยนิดหน่อยก็ไม่แน่ใจว่า support กับอะไรอย่างเช่น YouTube หรือว่า support กับเว็บไซต์อื่น นะคะอันนี้เขาไม่ได้ลงรายละเอียดเนาะ แล้วก็ป้องกันการติดตามนี่คือน่าจะเป็นในเรื่องของ คุกกี้หรือการ retargeting อะไรพวกนี้มากกว่า หมายความว่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะเวลาเราเข้า Lazada เนี่ยแล้ว พอเรากดดูกระเป๋าแบบเนี้ยสมมตินะคะแล้วเวลาเพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์อื่นไอกระเป๋าตัวนี้ที่เราเคยกดอ่ะมันจะตามหลอกหลอน ทุกอย่างเลย นั่นคือการ retargeting ของพวกเว็บไซต์ e-commerce หรือ Amazon ซึ่งตัว Safari ตัวใหม่ตัวเนี้ยก็เขาบอกว่าจะป้องกันการติดตามหมายความว่าถ้าเพื่อนๆเปิดใช้ฟังก์ชันนี้ก็อาจจะไม่ต้องเห็นโฆษณาที่เราเคยกดซ้ำๆหรือเห็นอย่างเช่น ถ้าใครเคยจองโรงแรม Agoda นะคะก็จะเห็นเลยว่าพอเราจองโรงแรมเนี้ยปุ๊บแค่คลิกเข้าไปดูนะยังไม่ได้จองแค่คลิกเข้าไปดู ไอ้โรงแรมเนี้ยมันก็จะตามหลอกหลอนเราทุกเว็บไซต์ อันนี้ก็จะช่วยการป้องกันนะคะช่วยกันป้องกันเดี๋ยวดูว่าเป็นจริงหรือเปล่า อันนี้There's problem แล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนว่า ลองเล่นดูสักวิดีโอหนึ่งแล้วเรามาดูว่า เป็นยังไงบ้างนะคะปูไปยาก็ได้ ว่ามีโฆษณาไหม มันจะต้องเล่นเล่นไปก่อนสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะถึงจะรู้ว่ามีโฆษณาไหม อันไหนลอง next เล่นจนเกือบจบ เดี๋ยวลองดูกันว่ามันมีวิดีโอไหม แต่อย่างเงี้ยมันก็ยังดูไม่ได้นะคะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าไอตัววิดีโอที่เราดูเนี่ยเขาได้เปิด ad ไว้หรือเปล่า เอาวิดีโอตัวไหนดี นี่ ก็ยังมี ad อยู่นะ หรือเราต้องไปตั้งค่าอะไร เดี๋ยวไหนดูให้ เขาบอกว่ามันหยุดได้นะคะแต่ไม่ได้บอกว่ามันหยุดได้ด้วยวิธีไหน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันแต่เรารู้คร่าวๆแล้วว่าวันนี้ Safari สามารถ skip ad ได้กับป้องกันการ retargeting ของเว็บดังๆได้นะคะ มีในเรื่องของเว็บโปรด ที่สามารถที่จะ ตั้งค่าได้ มีหมวด reading หรอยังไม่เห็นเลย อ๋อ iPhone ยังเลยค่ะ แต่ว่าพี่อัพใน iPad เพราะว่า iPhone มันใช้งานจริงจังอะกลัวว่ามันจะมีปัญหาพี่ก็เลยอัพแค่ iPad เล่นดู อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณสแน็คแจ็ค โอเค Siri สามารถเป็นดีเจส่วนตัวได้นะคะ อันนี้ Safari บอกว่าท่องเว็บได้ เร็วขึ้น ดูวิดีโอได้นานขึ้น จริงหรือเปล่า อ๋อ ไป support ใน Netflix นะคะ ไป support ใน Netflix ตอนนี้เขาเคลมว่าเป็น support เป็นตัว Safari ตัวเป็น เว็บเบราว์เซอร์ที่เร็วที่สุดในโลกนะคะสำหรับตัว High Sierra ไม่รู้จริงไหม <laughs> แล้วแต่เดี๋ยวมีดราม่า สามารถเช็ค flight ได้ด้วยตัว Spotlight ตัวนี้ นะคะ โอ้ดีจัง ถ้าเราอาจจะตามศิลปิน เกาหลีหรืออะไรก็ได้นะคะ แค่เช็ค flight แค่ search flight ในช่อง Spotlight ตัวนี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเช็ค flight บินได้ ไม่แน่ใจว่าทั่วโลกไหม หรือว่าจะเป็น JFK อเมริกาอย่างเดียว แล้วก็ในส่วนของ iCloud อ๋อ iCloud สามารถแชร์ กดเป็นเหมือนตัว Collaborate ใน Keynote หรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่น่าจะทำเป็นโฟลเดอร์ได้เลย โอ้ดีมากค่ะ อ๋อ แล้วก็ในเรื่องของโน้ตนี่หน่อยต้องบอกอย่างนี้ว่า ในเรื่องของโน้ตมันมีเพิ่มเข้ามาค่อนข้างหลายอย่างนะคะ ค่อนข้างหลายอย่าง ในที่นี้ support กับตัว iOS 11 ได้ดีมาก หมายความว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน แบบนี้ค่ะ คือปกติถ้าเพื่อนๆดูในโน้ตของตัวเอง ถ้าเป็น iPhone ก็อาจจะดูใน iPhone ได้นะคะ ถ้าเป็น iOS 10 นะ มันจะไม่มีในส่วนของการเพิ่มตาราง checklist มีค่ะ มีใน OS 10 iOS 10 แต่ว่าตัวตารางเนี่ยไม่มี แต่จะมีใน iPad หมายความว่าใน iOS 11 อ่ะ มันจะมีตัว ตาราง เดี๋ยวหน่อยให้ดู อย่างอันนี้คือ iPad นิดหน่อยเป็น iOS 11 ก็มีตารางเหมือนกัน มันก็จะ support กับตัว High Sierra ก็คือสามารถสร้างตารางเพิ่มตารางได้เหมือนกันนะคะ แป๊บนึง แล้วก็ในเรื่องของ Message เนี่ย เราสามารถเชื่อมกับ iPhone ได้ใช่ไหมคะ หมายความว่า ถ้าเราซิงก์กันไว้นะคะ เราจะสามารถรับข้อความใน iPhone เนี่ย ผ่าน Mac ได้ รับโทรศัพท์ผ่าน Mac ได้ แต่ทีนี้มันจะทำการเก็บข้อมูลใน Message ของเราเนี่ยไปไว้ใน iCloud หมายความว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนซิมลบโทรศัพท์ ข้อมูลที่เราเคยแชทหรือเคยส่ง Message กันเนี่ยมันจะยังอยู่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Message ที่เพิ่มเข้ามาใน High Sierra นะ ที่ไหนชอบอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้ข้อความจะยังอยู่ใน iCloud ก็คือถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนเครื่องไปยังไงก็แล้วแต่ข้อความจะถูกเก็บไว้ แต่ถ้าบ้านเราเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชินนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราใช้ Line การใช้ iMessage ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ไกลตัวนิดนึง แต่อันนี้มันก็จะดีแล้ว เพราะว่าถ้า Line เนี่ย ข้อความเราจะหายใช่ไหมคะ คือ เหมือนกับว่า พอเราใช้ไปนานๆแล้วเราไม่ได้เปิดดู อาจจะยังอยู่แต่ข้อความบนๆนะคะ ก็จะหายไป ในเรื่องของ FaceTime ต่อมา FaceTime อันนี้ก็ จะสามารถเก็บ Live Photo ได้ หมายความว่ามันจะมีช่องตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้ เป็นเหมือนให้เรากดถ่ายรูป ก็เหมือนเวลาเรา FaceTime กับเพื่อนแล้วเราอยากจะแคปหน้าเอาไว้แกล้งใช่ไหมคะ เราไม่ต้องแคปแล้ว เรากดเป็น Live Photo ได้เลย ก็คือเป็นรูปภาพที่ขยับได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น FaceTime จากนั้นไอตัว FaceTime เนี่ยใน iOS 11 นะคะ ที่นิดหน่อยลองเล่นดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ ถ้าเรา FaceTime ใน Line หมายความว่าเรากดวิดีโอคอลใน Line เวลาเรา ไปทำอย่างอื่น อย่างเช่น อะไรดี เวลาเพื่อนๆวิดีโอคอลใน Line ปุ๊บ แล้วจะไปเล่น Facebook หน้าเรานะคะ มันจะถูกปิด ใช่ไหมคะ แต่ใน FaceTime ใน iPad ใน Mac หรือ iPhone เนี่ย มันไม่ปิด หมายความว่าถ้าเราไปเปิดไปเล่น Facebook เปิดไปเล่นแอปอื่น มันจะโชว์หน้าเราอยู่ แล้วมันจะย่อตัว FaceTime ให้เล็กลง แต่นะคะ แต่ นิดหน่อยไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะ iPad หรือเปล่า เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อย่างน้องอาร์มอัพ iPhone iOS 11 ใช่ไหมคะ ลองดูว่าถ้า FaceTime แล้วไปเล่น Line ไปเล่น Facebook เนี่ย มันจะย่อให้ไหม แล้วหน้าเราจะไม่หายไหม ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็แปลว่า iOS 11 ทำให้ความสามารถตรงนี้ทำได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะเป็น iPad โอเค ก็จะมีในส่วนของ Share Family นะคะ iCloud Up จะอัพให้ถึง2 เทราไบต์นะคะ เดือนละประมาณ 346 บาท พอดีมีนักเรียน นิดหน่อยก็อัพอยู่เป็น2 เทราไบต์ก็คือ 2,000 จิกะไบต์ จะจ่ายเดือนละ 300 กว่าบาท ถือว่าถูกมาก ถูกมากนะคะ ถูกมาก หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว ก็อันเนี้ยถ้าใครอยากลองรุ่น beta นะคะ ก็ลองลงทะเบียนดูเดี๋ยวนี้หน่อยเข้าให้ดู คือมันต้องไปลงทะเบียนแล้วก็ใช้ตัว beta แต่ แนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้จริงจัง ถ้าเอามาโหลดลองเล่นแบบนี้โอเคนะคะ โอเค ถามว่ากินแบตไหมก็พอสมควรนะคะ พอสมควร เดี๋ยวนี้หน่อยให้ดูว่า แบ่ง partition เนี่ยทำยังไง เป็นตัว ไม่รู้เปิดแล้วจะมีปัญหาไหมนะคะ เพราะมันเป็นตัวของฮาร์ดดิสก์ ให้ดูคร่าวๆ เพราะตอนนี้ตัวหน้าโปรแกรม Live ของนิดหน่อยเองมันยังไม่เป็นสีแดงเลย แต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวทดลองแล้วนิดหน่อยก็ลองลงโปรแกรม Live แบบมี license ด้วย แล้วก็ลองใช้มัน ก็ถือว่าไลฟ์ได้ปกติเนาะ เพื่อนๆว่ายังไง ถ้ามันไลฟ์ได้ปกติก็แปลว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัว Public Beta 1นี่หน่อยแบ่งเป็น2อันแบบนี้ ก็จะมีตัว Sierra ตัวนี้ แล้วก็ตัว Macintosh ถ้าจะแบ่งก็กด add นะคะ กด add กด partition ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ add มันก็จะมีเอาแล้วค้างแล้วนะคะ เราจะไม่ยุ่งกับ hard disk หมุนแล้ว force kill ไปเลยดีกว่า โอเคค่ะสำหรับตัว Sierra มีประมาณนี้นะคะ มีประมาณนี้ ถ้า ลองเล่นให้ดูตอนนี้นี่หน่อยถือว่าโปรแกรม Live ของนี่หน่อยเนี่ยมันค่อนข้างหนักนะคะ มันค่อนข้างหนัก แต่มันก็รันได้ในระดับที่โอเคเลย พรีเมียม โอเค เดี๋ยววันนี้เราไว้แค่นี้นะคะ ถ้าเป็นมีตัวอัปเดตใหม่หรือว่ามีตัวฉบับเต็มก็เดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบกันที่หน้าเพจ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ก็ลื่นมาก <laughs> ลื่นมาก ก็เนี่ยค่ะ ปกติเลยไม่มีอะไร โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน Live หน้าหรือว่าวิดีโอหน้านะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว ก่อนที่เครื่องจะ ตัดเราต้องรีบไปก่อนนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ